WINNER TUTOR วันนี้เสนอตอน Part of Speech อี พี สอง นั่นเอง ซึ่ง Part of Speech ก็คือประเภทของคำนั่นเองครับ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆอธิบายทีละประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ Nouns หรือคำนามนั่นเอง Nouns เป็นคำใช้เรียกชื่อคน เช่น man father lady John Peter Susan สัตว์ เช่น cat fish bird mosquito สิ่งของ เช่น car book pen table สถานที่ เช่น city airport school house หรือคุณสมบัติต่างๆ ไอตัวคุณสมบัติเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยของเรา ก็คือพวกคำที่ขึ้นต้นด้วยการหรือความทั้งหลายนั่นแหละ เช่นความรัก ความซื่อสัตย์ ความสุข พวกเนี้ยนับเป็นคำนามหมดเลย ทีนี้คำนามของเราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทครับ ซึ่งก็คือนามนับได้กับนามนับไม่ได้ นามนับได้ก็คือคำนามที่สามารถนับจำนวนได้ สามารถเป็นได้ทั้งเอกพจน์ ก็คือมีแค่หนึ่ง หรือพหูพจน์ คือมีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ยกตัวอย่างผู้ชายที่เราชอบเป็นอะไรครับ น้องบางคนบอกเป็นพหูพจน์ครับพี่ เพราะหนูชอบหลายคน เออ มันก็ถูกนะ แต่ว่ารักเดียวใจเดียวดีกว่าเนอะอ่ะโอเคมาต่อครับ โดยถ้าเป็นเอกพจน์ ต้องนำหน้าด้วย article a กับ an ทุกครั้ง ไม่มีไม่ได้ เช่น a dog และพหูพจน์อาจนำหน้าด้วยจำนวนอยู่ที่ว่าสิ่งนั้นมันมีจำนวนเท่าไหร่ เช่น five dogs อีกประเภทหนึ่ง นามนับไม่ได้ ก็คือคำนามที่ไม่สามารถนับจำนวนได้ จะอยู่ในรูปแบบของเอกพจน์เท่านั้น ย้ำว่ารูปเอกพจน์เท่านั้นนะครับ จำง่ายๆ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ปะ ว่ามันนับไม่ได้ เลยไม่มีทางที่เราจะไปนับว่ามันมีสองหรือสาม เช่น salt เกลือ คงไม่มีใครไปนั่งนับเกลือในครัวบ้านตัวเองว่ามีกี่เม็ด แม่เดินมาเห็นก็อาจจะงงนะครับ ว่าลูกของตัวเองเนี่ยนั่งทำอะไร นึกออกป่ะ หรือ music พวกนี้เป็นนามนับไม่ได้หมดเลย อาจจะมีน้องถามพี่นะครับ ว่าแบบนี้ผู้ชายที่หนูชอบก็เป็นนามนับไม่ได้นะสิ เพราะนับไม่ถ้วน โอ้ยไม่ใช่นะลูก ผู้ชายเป็นคนนับได้ครับ อ้อและที่สำคัญ พวกนามนับไม่ได้ทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องมี a กับ an นำหน้านะ ต่อไปเป็นการเปลี่ยนนามเอกพจน์ให้กลายเป็นนามพหูพจน์ แบบแรกคือการเติม s หลังคำนามทั่วไป ที่ไม่มีเงื่อนไขเช่น dogs cats books แบบที่สองเติม es เมื่อนามนั้นลงท้ายด้วย s sh ch x z o เช่น buses boxes glasses แบบที่ สาม เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es คือในกรณีที่คำนามนั้นลงท้ายด้วยตัว y เช่น city หรือ baby ให้น้องตัด y ทิ้งแล้วเติม ies และสุดท้ายคือการเปลี่ยน f หรือ fe เป็น ves เช่น wife ที่แปลว่าภรรยา ลงท้ายด้วย fe ก็ให้น้องตัด fe ทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็น ves นั่นเองครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ possessive nouns หรือรูปของคำนามที่แสดงความเป็นเจ้าของ เราสามารถทำได้โดยการใส่ apostrophe s หลังคน เช่น the man's house เติม apostrophe s หลัง man บอกความเป็นเจ้าของว่าบ้านของชายคนนั้น Jenny's cars รถของเจนนี่ เติม apostrophe s หลังชื่อคนเจนนี่ เพื่อบอกความเป็นเจ้าของว่ารถของเจนนี่ หรือว่าจะเป็น mom's ring my friend's watch แหวนของแม่ ส่วนนาฬิกาของเพื่อนยืมมาใส่อะไรเงี้ย เสียงคุกแปลกๆ เนาะไม่พูดดีกว่า ต่อไปเราสามารถเติม apostrophe s หลังระยะเวลา เช่น I will come in a week's time แต่ข้อควรระวังก็คือ ถ้าหากนามนั้นลงท้ายด้วย s อยู่แล้ว ให้น้องๆเติมเพียง apostrophe ก็พอ เช่น the kids book kids ลงท้ายด้วย s อยู่แล้ว เราจึงเติมแค่ apostrophe เท่านั้นครับ และอีกข้อหนึ่งที่ควรจำก็คือ เราจะไม่เติม apostrophe s หลังสิ่งของเด็ดขาดนะ ใช้ได้แค่กับคนและเวลาเท่านั้นครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ nouns ต่อไปจะเป็นเรื่องของ pronouns และนี่คือหน้าตาของตาราง pronouns ที่น้องๆควรจำให้ได้ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆ อธิบายไปทีละรูปนะครับ มาดูพร้อมกันเลย รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบนี้สรรพนามจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค โดยจะอยู่หน้ากริยา เช่น I will go with you ฉันจะไปกับคุณ รูปแบบที่ สอง สรรพนาม สรรพนามที่จะทำหน้าที่เป็นกรรม จะอยู่ข้างหลังคำกริยา และคำบุพบท เช่น Dan asked me to go with him ประโยคมีสรรพนามสองคำคือ me กับ him ถูกไหมครับ น้องๆจะสังเกตได้ว่า me ก็อยู่หลังกริยา ask และ him ก็อยู่หลังบุพบท with นั่นเองครับ รูปแบบที่ สาม กลุ่มคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ กลุ่มคำนี้เป็นรูปของ adjective ต้องตามด้วยคำนามเท่านั้น ถ้าไม่มีคำนามจะไม่สามารถใช้คำกลุ่มนี้ได้ เช่น my pencil your pencil their pencil รูปแบบที่ สี่ เป็นการใช้แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่กลุ่มนี้จะเป็นการนำสรรพนามที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ มารวมกับคำนามไว้แล้ว ไม่ต้องมีคำนามตามหลังอีก เช่น This is my pencil. Which one is yours? ไอ้เจ้า yours เนี่ยก็มาจาก your บวก pencil นั่นเองครับ รูปแบบที่ ห้า สรรพนามสะท้อนกลับ เพื่อเน้นย้ำว่าประธานทำอะไรด้วยตัวเอง เช่น She hurt herself.
หล่อนทำร้ายตัวเอง หรือ I did it by myself ฉันทำมันด้วยตัวเอง สรรพนามเชื่อมความ เป็นคำที่ใช้เชื่อมความในประโยคหลักกับประโยคย่อยเข้าไว้ด้วยกัน มีความหมายว่า ที่ ซึ่ง อัน คำแรกคือ that แปลว่าที่ สามารถใช้ได้หลายกรณีครับ น้องๆสามารถใช้แทนคำนามทั่วๆไปได้เลย ยกเว้นคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะจะใช้ that แทนไม่ได้นะ ส่วน who แปลว่าคนที่ ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นคนที่เป็นประธาน เช่น He is the man who came here เขาคือผู้ชายที่เคยมาที่นี่ เขาในที่นี้ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค เพราะเขามาเอง แต่ถ้าเป็น whom ตัวนี้แปลว่าคนที่เหมือนกัน แต่ทำหน้าที่เป็นกรรม เช่น He is the man whom I love เขาเป็นผู้ชายที่ฉันรัก เขาในที่นี้จะเป็นกรรม เพราะถูกฉันรัก ส่วน which แปลว่าอันที่ เช่น I want a dress which he bought ฉันอยากจะได้ dress ตัวนั้นจัง ตัวที่หล่อนซื้อมาให้นะ่ะ และสุดท้าย whose แปลว่าผู้ซึ่ง เช่น I know the man whose car was lost ฉันรู้จักกับผู้ชายคนที่ทำรถหายคนนั้น เพราะอะไรครับ เพราะฉันเป็นคนขโมยรถของเขาเอง อ๋อ ไม่ใช่ ต่อมาคือคำ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์นั่นเอง คำคุณศัพท์เป็นคำที่ใช้ขยายหรืออธิบายคำนาม หรือคำสรรพนาม เช่น คุณสมบัติ สภาพ สี อายุ สัญชาติ เช่น คังแดเนียล is smart บอกคุณสมบัติว่า เฮ้ย คังแดเนียลเท่ smart อะไรเงี้ย I bought a new dress บอกสภาพของ dress ที่ฉันซื้อ dress ตัวใหม่มา That is a Thai girl บอกสัญชาติว่าเด็กหญิงคนนั้นเป็นคนไทย จากตัวอย่างจะสังเกตได้ว่า adjective จะอยู่ได้สองตำแหน่งก็คือนำหน้าคำนามหรือสรรพนาม และตามหลัง verb to be นั่นเองครับ และต่อมาที่เราจะพูดถึงเป็นตัวสุดท้ายใน อี พี นี้ก็คือ adverbs ซึ่ง adverbs เป็นตัวที่ใจดีและใจกว้างมาก เพราะสามารถช่วยขยายชาวบ้านเขาได้หมดเลย ตั้งแต่ขยาย verbs adjective หรือ adverbs ด้วยกันเอง แต่อย่าจำสลับกับ adjective นะ adjective จะขยายได้แค่คำนามเท่านั้น ซึ่ง adverbs เราจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นเกี่ยวกับลักษณะ อาการ เวลา สถานที่ ความถี่ เช่น I live here บอกสถานที่ว่าฉันน่ะอยู่ที่นี่ She walks slowly บอกลักษณะว่าหล่อนเดินช้าๆ He often drops me at home บอกความถี่ว่าเขามาส่งฉันที่บ้านบ่อยๆ จากตัวอย่างจะสังเกตได้ว่าตำแหน่งของ adverbs จะอยู่หลังคำกริยาทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ ยกเว้นถ้าน้องๆต้องการบอกความถี่ adverbs จะต้องย้ายมาอยู่ข้างหน้ากริยาแทน สำหรับ part นี้อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆกันด้วย สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ